เขาเลี้ยวทางเลยทางนี้ก็เรามาตัดนั่นมาอีกคน
ไม่ใช่เนี่ยไม่รู้หรอก
ตั้งแต่ตัดนุ่นแม่มามั่งยัง ยัง
ไม่มา
ไม่เคยมา
เดี๋ยวก็ตัด
เมื่อเดินลงมาวันก้อนมันแกมา
มาไม่ถึงนี่
ปีเร็ว
ปีไอ้ปีไม่พอดี
หมดปีไม่ย้ายเปลี่ยนมา
ใช่
แกเอ็นพามา
นี่ก็ไปดำ
แล้วมาสร้างบ้าน
ข้าวปะ
เข้าไปก่อนก็ได้
นั่นแหละ รีสอร์ท
ทางนั้นเราอีกจนนะ
ออกน้อมหาย
นม
ที่จนไหนล่ะ
อันนี้ก็บอกว่าขนมข้าวนี่ อ๋อเทศบาลอ่าวขนอม อันนี้ของนอมเหรอ
มันเขตอำเภอ
เนี่ยถ้าเกิดไป